สลามและสวัสดีครับผมโต๊ะแชร์นะครับวันนี้ได้เจอกับ มูตูเป๊ะๆนะครับ รถนี้ เขาเป็นคนนราธิวาสนะครับมาขายแถวนี้ตอนที่ผมอยู่ป.1 นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับผมอายุ 33 นะครับแล้วก็ยังมีอยู่นะครับยังมาขายอยู่แถวนี้ต่อนะครับเขาเรียกว่ามูตูแป๊ะๆนะครับนี่เลยนะครับแบมะนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบมะกันนี่ครับแบมะนะครับ รถ RC นะครับ Suzuki RC นี้ตั้งแต่รุ่นนั้นมาเลยนะครับ นี่นะครับแบมะคนเก่านะครับรถแป๊ะๆนี่จะไปแล้ว
Kayu belakang pun kau.
<laughs> ก็คือไม้ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นนั้นมาอีกนะครับโอเคไปเลย